ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคของหลอดเลือดสมองเนี่ยเราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับเป็นความเสี่ยงโดยพฤติกรรมนะครับกับอันที่สองก็คือโรคประจำตัวที่เป็นความเสี่ยงครับพฤติกรรมที่เป็นความเสี่ยงที่เรารู้ๆกันดีก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากนอนหลับพักผ่อนน้อยหรือว่าการที่ไม่ออกกำลังกายก็เป็นความเสี่ยงของทางด้านพฤติกรรมในส่วนโรคประจำตัวอันนี้ก็เป็นโรคที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเรื่องของเบาหวานนะครับความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหรือโรคหัวใจบางชนิดครับที่ส่งผลทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบได้ครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์พงศกรพงศาพาสครับศัลยแพทย์ระบบประสาทครับผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านการรักษาหลอดเลือดสมองและไขสันหลังประจำโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ครับ ภาวะหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยจริงๆเราแบ่งเป็นสองระดับนะครับก็คือภาวะหลอดเลือดสมองตีบแล้วก็อุดตันครับผมในส่วนของการตีบเนี่ยเกิดจากการที่มีไขมันไปสะสมที่ผนังของหลอดเลือดแล้วก็เกิดการอักเสบของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดสมองเนี่ยค่อยๆตีบลงเรื่อยๆเลือดก็ไปเลี้ยงสมองไม่ค่อยเพียงพอครับผมและว่าในกรณีที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยก็เกิดภาวะการอุดตันแบบเฉียบพลันนะครับเกิดจากเส้นเลือดของสมองเองเลยหรือว่ามีลิ่มเลือดหรือลิ่มไขมันจากบริเวณคอหรือว่าหัวใจลอยขึ้นมาอุดที่เส้นเลือดของสมองได้ครับ เมื่อเกิดภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือว่าการขาดเลือดของเนื้อสมองเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเยื่อของสมองเนี่ยมีการบาดเจ็บนะครับทำให้เกิดการตายของเนื้อเยื่อสมองทำให้เกิดอาการอ่อนแรงนะครับที่บริเวณใบหน้าพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงสูญเสียการทรงตัวหรือการเดินเซเป็นต้นนะครับโดยความเสี่ยงที่จะเกิดโรคของหลอดเลือดสมองเนี่ยเราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือเป็นความเสี่ยงโดยพฤติกรรมนะครับกับอันที่สองก็คือโรคประจำตัวที่เป็นความเสี่ยงครับพฤติกรรมที่เป็นความเสี่ยงที่เรารู้ๆกันดีก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากนอนหลับพักผ่อนน้อยหรือว่าการที่ไม่ออกกำลังกายก็เป็นความเสี่ยงของทางด้านพฤติกรรมส่วนโรคประจำตัวอันนี้ก็เป็นโรคที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเรื่องของเบาหวานนะครับความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหรือโรคหัวใจบางชนิดครับที่ส่งผลทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบได้ครับ การสวนลากหลอดเลือดสมองเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอครับถ้าเกิดเกิดในภาวะที่ตีบเนี่ยเราก็มีการสวนก็คือใส่สายอุปกรณ์ขึ้นไปนะครับตามเส้นเลือดตั้งแต่บริเวณขาหรือข้อมือเนี่ยนะครับเข้าไปที่หลอดเลือดของสมองตรงตำแหน่งที่ตีบแล้วก็มีการใส่ขดลวดเพื่อขยายนะครับหรือการใส่สเตนต์นะครับเมื่อก่อนเรามีการรักษารูปแบบนี้กับหัวใจปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มมีการรักษาเนี่ยกับทางด้านสมองเช่นกันแต่ในกรณีที่มีการอุดตันแบบเฉียบพลันนะครับการสวนลากของหลอดเลือดเนี่ยก็จะเข้าไปเพื่อเอาก้อนเลือดหรือลิ่มไขมันที่อุดตรงตำแหน่งนั้นน่ะออกมาเพื่อให้เลือดกลับไปเลี้ยงบริเวณสมองที่กำลังขาดเลือดอยู่ได้ครับ ก็ในอดีตนะครับเวลาที่มีลิ่มเลือดขนาดใหญ่อุดตันที่เส้นเลือดสมองนะครับเราใช้การรักษาเป็นการให้ยาอย่างเดียวครับผมผลงานวิจัยออกมาชัดเจนแล้วว่าการให้ยาเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอในการที่จะช่วย save เนื้อสมองหรือว่าไม่ให้เนื้อสมองเกิดการขาดเลือดปัจจุบันเราสามารถเพิ่มการรักษาโดยการสวนลากหลอดเลือดสมองนะครับนำลิ่มเลือดที่อุดตรงนั้นออกมาผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่คาดก็คือว่าการสวนลากหลอดเลือดสมองเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่าการให้ยาเพียงอย่างเดียวในกรณีที่มีลิ่มเลือดขนาดใหญ่อุดตันเส้นเลือดสมองครับ การที่สมองขาดเลือดเนี่ยเราแข่งกับเวลาครับผมยิ่งระยะเวลาที่ขาดเลือดนานมากขึ้นเนี่ยการที่เราจะไปสวนเพื่อเปิดหลอดเลือดจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่เลือดจะออกขึ้นในสมองเพราะว่ามีบริเวณของเนื้อสมองที่ตายเป็นบริเวณกว้างเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าถ้าเกิดอาการที่สงสัยว่าเป็นภาวะหลอดเลือดสมองอุดตันให้รีบมาโรงพยาบาลโดยด่วนเพราะว่านี่จะเป็นเพียงข้อจำกัดเดียวของการสวนลากหลอดเลือดสมองนะครับในส่วนของความเสี่ยงของการสวนลากหลอดเลือดสมองเนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดหลอดเลือดบาดเจ็บว่ามีการทะลุของหลอดเลือดเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมค่อนข้างต่ำมากเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่ได้รับของการรักษาด้วยการสวนหลอดเลือดสมองเนี่ยดีกว่าอย่างชัดเจน หลังการรักษาด้วยการสวนลากหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับแผลผ่าตัดเนี่ยจะค่อนข้างเล็กมากครับโดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยพักฟื้นเพื่อดูแลแผลตรงตำแหน่งนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแค่นั้นผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้เลยในกรณีที่เนื้อสมองไม่มีการขาดเลือดเป็นเวลานานแล้วฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองได้ค่อนข้างดีก็สามารถกลับบ้านได้ภายในระยะเวลา สองถึงสาม วันหลังการสวนลากหลอดเลือดเลยแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นก็คือการป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันซ้ำ